แจ็คนะครับวิระพงษ์เทพีเป็นเจ้าของฟาร์มสเตย์พูนทรัพย์ฟาร์มนะครับก็คือเดิมทีเราเป็นฟาร์มเลี้ยงปลาที่อยู่ในกระชังในเขื่อนศรีนครินทร์ทีนี้จะมาต่อยอดธุรกิจโดยการนำฟาร์มปลาเนี่ยมาพัฒนาให้มีที่พักมีวิธีการเลี้ยงปลา มีการเรียนรู้พวกนี้เข้าไปครับทำเป็นที่พักในฟาร์มเป็นฟาร์มสเตย์ครับปกติก็คือเราเป็นฟาร์มที่เราผลิตปลาเพื่อจะ ขายให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารรีสอร์ทอยู่แล้วทีนี้มันก็จะมีหลายๆคอมเมนต์ว่าที่ฟาร์มเราสามารถเข้าไปให้อาหารปลาด้วยได้ไหมคะสามารถเข้าไปทำอาหารกินได้ไหมอะไรเงี้ยมีที่พักไหมอย่างเงี้ยครับก็เป็นจุดหนึ่งประกอบกับที่เราเข้าร่วมอบรมปั๊บมีอาจารย์หลายๆท่านเขาก็แนะนำเรื่องนี้ขึ้นมาครับก็เลยทำให้คิดว่าเราลองน่าจะต่อยอดธุรกิจตรงนี้ดูครับเราเข้าไปเรียนรู้วิธีการเลี้ยงปลากับชุมชนในชุมชนซึ่งเป็นชุมชนกะเหรี่ยงในจังหวัดกาญจนบุรีด้วยก็คือเป็นที่เดียว ถ้าเราเปรียบเทียบกับรีสอร์ททั่วไป รีสอร์ททั่วไปก็จะมีเรื่องของการพักผ่อนไม่ก็มีแค่เครื่องเล่นทั่วไปก็จะไม่ได้มีส่วนร่วมในการเลี้ยงปลากับชุมชนด้วยครับต้องเล่าว่าเดิมทีผมเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทมา10 กว่าปีทีนี้พอเราลาออกมาตอนต้นปีแล้วก็มีโครงการเข้ามาเราก็ไปเจอก็หนึ่งเลยคิดว่าคงได้เป็นโอกาสให้เราได้เปิดวิสัยทัศน์มีเครือข่ายเจอหลายๆอาชีพอย่างเงี้ยครับนั่นคือวัตถุประสงค์หลักเลยที่เข้ามาพออาจารย์สอนโอ้โหมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอให้เราหาจุดดีของตัวเองหาพันธมิตรต้องหาอย่างนั้นบางเรื่องเราอาจจะทำมาแล้ว บางเรื่องนี่เราอาจจะเป็นเรื่องใหม่จริงๆอย่างเงี้ยครับก็ถือว่า เป็นครั้งแรกที่เราเจอ <laughs> ก็ดีมากแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยครับจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เลยควบคู่กับช่องทางที่ลูกค้า เราต้องหาจุดแมทของเราให้ได้บางทีเราแบบก่อนมาเนี่ยเราคิดว่าสินค้าเราเนี่ยสามารถที่จะขายได้ทุกคนแต่พอเราได้เรียนเนี่ยรู้เลยว่าอ๋อควรจะต้องจัดกลุ่มลูกค้ายังไงและวิธีประชาสัมพันธ์ยังไงครับปกติก็คือทางเราขายให้กับนักท่องเที่ยวส่งให้โรงแรมร้านอาหารรีสอร์ทอะไรพวกนี้จะเพิ่มยอดขายในส่วนของออนไลน์ได้มากขึ้นเพราะว่าอบรมมันมีหลายๆหัวข้อที่เราแบบยังไม่เคยทำเลยจริงๆการไลฟ์สดการทำ YouTube การให้ข้อมูลลูกค้าในเพจเราอะไรเงี้ยพอเราเริ่มให้ข้อมูลเราจะเห็นชัดว่าเพจที่เรามาเนี่ยแบบตัวคนที่เข้ามามีส่วนร่วมหรือคนที่เจอเพจเนี่ยโหบวกเป็นระดับ 1,000% อะ SME GROWFORWARD 2020 นะครับก็ ผมรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีคือหนึ่งคืออยากทำงานบริษัทมาแล้วก็มาร่วมโครงการถือว่าเป็นโครงการรัฐโครงการแรกเลยที่คัดอาจารย์ที่มาสอนเนี่ยแบบลงลึกมากอาจารย์ที่มาสอนแต่ละคนเนี่ยรู้จริงคือแบบทุกคนให้เขาแนะนำได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเราไปทำจริงแล้วเกิดผลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้ผมถือว่าผมรู้สึกขอบคุณทีมงานขอบคุณอาจารย์ทุกคนแล้วก็ จะมีโอกาสแนะนำเนี่ยก็จะแนะนำท่านใหม่ๆที่จะเข้ามาอยากให้มาเรียนรู้ครับจุดนี้คือว่าช่วยธุรกิจเราได้เยอะมากจริงๆครับ